อ่ะเปิดมาก็น่ารักเลย
<laughs>
<laughs> ชื่ออะไรครับ
เชคกี้ค่ะ
ครับ เล่น พี เค ด้วยกันไหมครับ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้นี่นี่กำลังจะกดให้เล่น
มันคืออะไรอ่ะ
ก็เป็นการเล่น พี เค กันนี่แหละครับ
พีเคคืออะไรไม่รู้จักไลฟ์ครั้งแรก
ก็แรกครั้งแรกด้วยเหรอ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกดติดตามนะครับ เราอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
ขอนแก่น
เป็นชาวขอนแก่นด้วย อ๋อ ทำไมดูเขินๆจังเลยอ่ะ อันนี้กดกดผิดหรือเปล่าหรือว่ากดสุ่มมา ลองสุ่มดูใช่ไหม
สุ่มดูคืออะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ เป็นการสุ่มมา พี เค กันครับ มาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
ททานข้าวยังครับ
งงอยู่เดี๋ยวขอดูก่อน
อันอันนี้ง่วงนอนใช่ไหมฮะ
เมา
มาโห อันนี้อ่าขออนุญาตถามครับ มีมีมีแฟนหรือยังครับ ไม่มี อยู่ขอนแก่นด้วย รู้ไหมว่าผมก็อยู่ขอนแก่นเหมือนกัน
อ้าว
เหมือนตุ๊กตาเลยนะฮะ ทรงผมอ่ะ
ตุ๊กตาอะไรอ่ะ
ใช่ ที่ตัวการ์ตูนตัวนั้นมันจะเป็นนางฟ้าครับ
君の虜になってしまえばきっと。
อื ม ตุ๊กตาลาบูบูผมเป็นคนทุกที่ครับ
โอเค ทำไมถึงไม่มีแฟนล่ะครับ คุณ คุณอะไรนะกีกี้
ไม่รู้ดิ
อืม เบื่อเหรอ
ไม่รู้อะไม่มีคนจีบ
ฮะ ไม่มีคนจีบ
อืม
น่ารักขนาดนี้ไม่มีคนจีบได้ไง
อืมเขาคงคิดว่ามีแฟนกันมั้ง
อ๋อ งั้นจีบเลยแล้วกันเนาะ
เบิ่งทรงหัวใจใจอ่อนแอแล้วเพราะแพ้นาง แพ้ความงามของนาง ที่ย้อนมาจากหัวใจ